โรงเรียนบ้านท่าหินโงม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต1 สถานที่ตั้ง เลขที่ 72 หมู่ที่ 1 ตำบลท่าหินโงม อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านท่าหินโงม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต1 ผู้อำนวยการเขตพื้นที่ นายนิวัฒน์แก้วเพชร ปัจจุบันโรงเรียนบ้านท่าหินโงม มีผู้บริหารสถานศึกษา ดร.พิมพิสา ชัชวพันธ์ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นางชัชดาพร ภารา กระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายในการผลิตผู้เรียนด้านอาชีวศึกษาให้มากขึ้น เพื่อรองรับการจ้างงานทั้งภาคธุรกิจบริการ ภาคอุตสาหกรรม และภาคการเกษตร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กลุ่มอาชีพที่เป็นความต้องการของตลาดแรงงาน ที่กำลังขยายตัวในทุกภาคส่วน กระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ผลิตกำลังคน จำเป็นอย่างยิ่งต้องเร่งประชาสัมพันธ์ สร้างความเข้าใจให้นักเรียน ได้หันมาสนใจเรียนทางด้านอาชีพ ซึ่งมีตลาดรองรับอย่างแน่นอนมากขึ้น รัฐบาลจึงมีนโยบายที่จะให้มีการจัดการศึกษาหลักสูตรเรียนร่วมกับอาชีวศึกษา เพื่อให้ผู้สำเร็จการศึกษา มีความรู้พื้นฐานด้านอาชีพ และสามารถเข้าสู่ตลาดแรงงานได้ทันที การจัดหลักสูตรพัฒนาทักษะอาชีพระยะสั้น เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สอดคล้องและสัมพันธ์กับตลาดแรงงาน สามารถผลิตกำลังคนในระดับฝีมือที่ได้มาตรฐาน เพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสทางการศึกษาด้านวิชาชีพให้แก่ผู้เรียน ตามความถนัด ความสนใจ และความสามารถในการเข้าถึงอาชีวศึกษาได้ง่ายขึ้น เพื่อเป็นทางเลือกสำหรับผู้เรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ตามหลักสูตร ผู้เรียนสามารถสำเร็จการศึกษาทั้งหลักสูตรมัธยมศึกษาตอนต้นสายสามัญ และหลักสูตรสายอาชีพไปพร้อมกัน ทั้งนี้ได้มีการกำหนดการจัดการเรียนการสอน โดยการทำข้อตกลงร่วมมือกันในการจัดการเรียนการสอนระหว่างสถานศึกษากับวิทยาลัยอาชีวศึกษาเมืองชัยภูมิ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มโอกาสทางการศึกษาด้านอาชีวศึกษา แก่ผู้เรียนตามความถนัดและสนใจ และเพื่อพัฒนากำลังคนด้านอาชีวศึกษาที่ตอบสนองกับความต้องการของตลาดแรงงาน สถานศึกษาที่ร่วมพัฒนาหลักสูตรร่วมกับโรงเรียนบ้านท่าหินโงมคือ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเมืองชัยภูมิ โดยมีหลักสูตรดังนี้ 1. การพัฒนาหลักสูตรระยะสั้นคหกรรมทั่วไป กลุ่มสาระการงานพื้นฐานอาชีพ สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 2. การพัฒนาหลักสูตรระยะสั้นอาหารและโภชนาการ กลุ่มสาระการงานพื้นฐานอาชีพ สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 3. การพัฒนาหลักสูตรระยะสั้นการโรงแรม กลุ่มสาระการงานพื้นฐานอาชีพ สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 4. การพัฒนาหลักสูตรระยะสั้นคอมพิวเตอร์กราฟิก กลุ่มสาระการงานพื้นฐานอาชีพ สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 5. การพัฒนาหลักสูตรระยะสั้นช่างไฟฟ้า กลุ่มสาระการงานพื้นฐานอาชีพ สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 6. การพัฒนาหลักสูตรระยะสั้นช่างอิเล็กทรอนิกส์ กลุ่มสาระการงานพื้นฐานอาชีพ สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 7. การพัฒนาหลักสูตรระยะสั้นช่างเชื่อม กลุ่มสาระการงานพื้นฐานอาชีพ สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ